สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่าน วันนี้บ่าวบุ๋มหมอลำลูกทุ่งนิว จะพาทุกท่านมาชม คลิปของพี่รามิลต้นแก้วที่เขาออกมาอัดคลิปบรรยายความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋ง และท้ายคลิปบ่าวบุ๋มจะมาบรรยายถึงเหตุการณ์ดังกล่าวครับ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคนรามิลต้นแก้วครับ คือผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับคิดมาแล้วผมก็ขนลุกบอกบ่ถูก คือตอนนี้ผมผมอยู่ที่อ่าสปปลาวนะครับ พอดีอ่ามาทำงานที่นี่มาทำธุระที่นี่นะครับ คือบ่เชื่อก็ต้องเชื่อจักผมสิว่าจังใดคือวันนี้ผมมีโอกาสที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาผมตื่นประมาณตอนเที่ยง เที่ยงนิดๆมีโอกาสที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะเคลียร์โทรศัพท์ พอรูปมันถ่ายบ่ได้แล้วเขาก็เลื่อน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 ลบรูปต่างๆ ที่บ่จำเป็นหรือว่ารูปซ้อนรูปที่มันคือกันคล้ายกัน ก็ลบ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 ไปเรื่อยๆ จนไปหอดภาพ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่งนี่ภาพนี้แหละ คือมันเป็นภาพที่ผมจ้างงานน้อง ไปที่วัดที่บ้าน อืม ไปช่วยงานก็เป็นเป็นราคาซอยนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นงานเล็กๆ จัดขึ้นที่วัดบ้านละออกนะครับ ประมาณตอนเที่ยงนะ เที่ยงกว่าๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่ว่า เออ เราแค่มีความรู้สึกว่าน้องก็ไปไกลเนาะ อืม จนหอดมือนี้ก็ผ่านไป แล้วก็ผมขับรถกับพี่ๆกับทีมงานออกไปทานข้าว ประมาณบ่ายสาม หลังจากที่ผมดูตอนเที่ยงนะครับ ประมาณบ่ายสาม ทีนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ น้องอุ๋งอิ๋ง แอดมา แอดมาเป็นเพื่อน เอ้า เฮ้ย เพิ่งเปิดดูรูปเมื่อตอนเที่ยงนี่เอง ผมรับแอดปุ๊บ น้องแชทมาว่า ขอบคุณที่รับแอดนะครับ เอ้ยนะคะ ผมก็เลยส่งข้อความแชทกลับไป หนูเฟซจริงบ่นี่ แล้วเฟซเก่าไปใส่เฟซเก่าเขาบ่ได้ค่ะอ้าย นู่นนั่นได้คุยกันสักพักหนึ่งผมก็เลยบอกว่าอ้ายงงอ้ายกำลังเปิดพ้อรูปนี่ เนี่ยเมื่อตอนเที่ยงก็เลยส่งให้น้องดู อืมอ้ายยินดีนำเด้ออ้ายยินดีนำก็เลยคิดถึงเรื่องเก่าๆ ย้อนกลับไปกับความพยายามของเด็กคนนี้ พี่น้องเชื่อบ่ครับว่าน้องเคยมาส่งข้อความมา ตอนผมเปิดร้านบักหมาหน่อยอยู่ศรีสะเกษอ้ายรับนักร้องแม่นบ่คะเห็นโพสต์นู่นนี่นั่น น้องส่งมา เราก็เลยถามอายุ หนูอายุเท่าไหร่อืม น้องบอกว่าสิบหกปี ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในข้อความในแชท ในแชทเก่าเฟซเก่าน้อง อุ้ยหนู หล่าเอ้ยบ่ทันฮอดสิบแปดเลย ถามว่าอยากรับบ่ก็อยากรับแหละ แต่ว่าอายุไม่ถึงเราความเสี่ยงเรามันสูงในการ เพราะว่าเราเป็นร้านเหมือน เปิดเป็นอิเล็กโทรนก็นั่ง จิบเหล้าจิบเบียร์ได้อย่างสินะครับเป็นร้านแบบเชิงร้านอาหารกึ่งร้านเหล้าก็เลยไม่กล้ารับน้องอุ้ยหล่าอ้ายบ่ทันได้รับเด้ออายุยังส่ำนี้ ก็ ไม่ได้ทักหากัน ก็ผ่านไปไม่ใช่ไม่ได้ทักหากันเราก็ผ่านไป จนกระทั่งมื้อหนึ่ง ร้านผมเปิด แล้วน้องมาเป็นมวยแทนก็เกิดมาเป็น นักร้องแทนเนาะ มีคนเอาน้องมาเข้าร้าน เราก็ได้ฟังได้เห็นความสามารถน้องแหละ ก็โอ้เด็กน้อยผู้นี้บ่ธรรมดาเสียงบ่ธรรมดา ถือว่า ดีเลยล่ะ จนน้องก็มาเข้าร้านผมหลายครั้งหลายรอบ จนสนิท จนได้ อ่าจ้างงานบอกไงคือว่าได้ป้อนงานให้น้องเวลามีงาน อ่าต่างๆในศรีสะเกษหรือหยังก็ได้ป้อนงานให้น้องว่าอืม มามางานอืมจนมีงานหนึ่ง ที่ไปเจอกัน เป็นร้านครอบครัวตัวอ้วนเช็คงานมา ภาพนั้นก็ยังติดตาอยู่ครับ น้องมานั่งพับเพียบเรานั่งอยู่บนเก้าอี้แหละมานั่งพับเพียบแล้วยกมือ ยกมือ พนมมือไหว้อะ อ้าย เขียนเพลงให้หนูแน่จ้าหนูขอเพลงแน่จ้าเพื่อมีโอกาสวาสนาดังคือเขาเขาสตันสตันกับความกล้าความพยายามที่เขากล้าขอความพยายามที่เขากล้าพูด ความพยายามที่เขากล้าแสดงออกสตันไปพักหนึ่งจนได้บอกความว่า หนู การเขียนเพลงของอ้ายอ่ะ อืมอ้ายบ่เป็นมืออาชีพอ้ายเขียนเพลงตามฟีลตามอารมณ์แล้วแต่สิคิดออกหรือว่าสิคิดได้หรือแต่สิเขียนได้ มันบอกบ่ได้ว่ามันสิมายามใด เอาจั่งซี้เด้อล่ะ ผมก็บอกน้องไปว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ฮอดเวลา มันจะมาเองมัน เหมือนถ้าหนูอยากได้เพลงจากอ้าย คันถึงเวลาของมันอีหลีเดี๋ยวหนูก็จะได้เอง มันมีเวลาของมันอยู่เพราะฉะนั้นสู้ๆ พยายามต่อนะ เป็นกำลังใจให้เด้อ หลังจากวันนั้น ไม่กี่เดือน น้องคือ ศิลปิน หรือว่า หมอลำน้อยของเพชรบ้านแพงได้ขึ้นเวทีเพชรบ้านแพงผมนี่สตันขนลุกเลย แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อน้องหรอกครับก็ก็แสดงความยินดีอยู่ห่างๆ แต่วันนี้ดีใจนะดีใจที่หนูทักมาดีใจที่หนูแอดมาแล้วก็ดีใจที่หนูยังคิดถึงผู้ชายคนนี้ ดังๆปังๆแบบนี้ ตลอดปีตลอดไปเด้อเป็นที่ฮักของพี่ๆน้องๆ อ่า ของ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงตลอดไปนะครับ ขอบคุณที่คิดถึงนะครับ
น้องอุ๋งอิ๋ง เส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ จุดเริ่มต้นฝันและโอกาส น้องอุ๋งอิ๋ง เริ่มต้นชีวิตด้วยฝัน อยากเป็น นักร้องหมอลำตั้งแต่เด็ก โดยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว ให้เรียนรู้และพัฒนาทักษะความชอบ เมื่อคุณแม่พาเธอไปออดิชั่นกับคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยความหวัง ขอให้ลูกมีโอกาส ก่อนจะมีโชว์ใหญ่ครั้งแรก จุดเปลี่ยนที่พลิกชีวิต ตามข่าวจากสื่อ เผยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเคยถูกเปิดโอกาสให้ขึ้นร้องบนเวทีหลังบ้านหมอลำ แม้ยังอายุน้อย สิบหก ปี แต่น้ำเสียงและพลังของเธอทำให้หลายคนถึงกับตะลึงทันที และได้รับโอกาสอย่างเป็นทางการให้เข้าร่วมวงอย่างรวดเร็ว ซิงเกิลเพลงแรกของเธอ หอบฝันมาหลังฮ้าน ปล่อยออกไป และได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น คนฟัง เพลงงาน เริ่มไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความพยายาม บวกการฝึกฝนบวกความจริงใจ น้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เธอฝึกลูกเอื้อน ฝึกลีลาทั้งร้องทั้งเต้น พยายามให้ครบจุดที่นักร้องหมอลำตัวจริงต้องมี ตัวเธอทำงานหนัก ทั้งร้องงาน ตั้งใจซ้อม แม้เจอแรงกดดันจากแฟนเพลง จากการต้องขึ้นเวทีบ่อย ก็ไม่ทิ้งสายตาที่มองไปไกลกว่าความดังชั่วครั้งชั่วคราว รากเหง้า แข็งแรง ครอบครัวและความจริงใจ ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งให้การสนับสนุนอย่างจริงใจ เป็นพื้นฐานให้เธอกล้าเดินตามฝัน และไม่ทิ้งความดั้งเดิม ทุกครั้งที่เธอขึ้นเวที ไม่ใช่แค่เพื่อโชว์เสียง แต่เพื่อความภูมิใจของครอบครัว และรากเหง้าบ้านนา ที่เธอเติบโตมา ผลลัพธ์ดาวรุ่งในหมอลำ บวกความรักจากแฟนคลับ วันนี้ชื่อของน้องอุ๋งอิ๋ง กลายเป็นที่พูดถึงในวงการหมอลำอย่างกว้างขวาง เธอไม่ใช่นักร้องดาวรุ่งธรรมดา แต่เป็นตัวจริงที่คนยอมรับ งานหมอลำ งานร้อง งานถ่ายทำหนัง ตามข่าวก่อนหน้าเริ่มไหลเข้า เธอได้รับโอกาสมากมาย แต่ทุกอย่างมาจากความสามารถ บวกความตั้งใจ บวกรากเหง้าที่เข้มแข็ง บทสรุป วันนี้ของน้องอุ๋งอิ๋ง ได้มาเพราะความพยายาม บวกน้ำใจ บวกฝันที่ไม่ยอมแพ้ น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ไม่ได้เกิดมาพร้อมแสงไฟและเวทีใหญ่ ทุกอย่างเริ่มจากฝันเล็กๆ เธอใช้เสียง ใช้หัวใจ ใช้ความพยายาม และใช้รากเหง้าของตัวเอง สร้างทางเดินที่ชัดเจน วันนี้เมื่อเธอยืนอยู่บนเวที เมื่อแฟนเพลงส่งเสียงเชียร์ เมื่อคอนเสิร์ตเต็มทุกงาน อย่าลืมว่า เบื้องหลังของดาวรุ่งดวงนี้ มีทั้งน้ำตา ความเหนื่อย และคืนที่ซ้อมเสียงจนดึก แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ เธอคู่ควรกับทุกคำชม ทุกแรงเชียร์ทุกโอกาสที่ได้รับ และถ้ามีใครยังสงสัยว่า หมอลำรุ่นใหม่จะไปได้ไกลไหม ขอให้ดูอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง เพราะสิ่งที่ส่องประกาย ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือหัวใจที่อยู่ข้างใน สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ